ครับไปดูความเคลื่อนไหวต่อไปกันครับคุณผู้ชมครับทางกรุงเทพมหานครนครับฟื้นคลองบางลําพูคืนสภาพคลองสวยน้ําใสนะครับแล้วก็ผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมนะครับนอกจากนี้ยังเชิญชวนคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่คลองบางมดนะฮะเส้นทางการท่องเที่ยวทางเกลือที่คุณผู้ชมนั้นไม่ควรพลาดครับ นายชาวินสิรินากลองปลัดกรุงเทพมหานครลงเรือติดตามการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองบางลําพูและคลองวัดปรินายกเขตพระนครโดยมีคณะผู้บริหารของกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพระนครรวมให้ข้อมูลและลงเรือติดตามการปรับปรุงภูมิทัศน์เริ่มจากท่าเรือป้อมมหาการสะพานผ่านฟ้าลีลาดคลองวัดปรินายกคลองบางลําพูสะพานเฉลิมวันชาติสะพานอุตสาสวัส,วสดสะพานนอ ปรัฐสถานสิ้นสุดที่สวนสันติชัยปราการนะครับ ซึ่งกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตพระนครได้มีการดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองบางลำพูเพื่อพัฒนาเป็นเส้นทางส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลและกรุงเทพมหานครในการจัดระเบ,บียบปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาสภาพแวดล้อมโดยรอบเกาะรัตนกโกสินทร์เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบ,บร้อยสวยงามพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมโดยประชาชนสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ที่สาธารณะร่วมกันอย่างสมบูรณ์และยั่งยืนคลองบางลำพูเป็น เป็นส่วนหนึ่งของคลองกรุงเทพหมหานครที่เชื่อมต่อกับคลองอกอ่างบริเวณทางแยกเข้าคลองมหานาคหรือสะพานผ่านฟ้าลีลาดมีความกว้าง20เมตรความยาว1,550เมตรมีชุมชนที่ตั้งอยู่ริมคลอง2ชุมชนด้วยกันก็คือชุมชนปลอกบ้านาผ่านถม จำนวน4 6 7ครัวเรือนและชุมชนวัดสังเวชวิทยาลามจำนวน3 3 0ครัวเรือนที่ผ่านมาหน่วยง,งานที่เกี่ยวข้องได้มีการดำเนินการปรับปรุปรงภูมิทัศน์คลองบางลำพูมาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นสำนักงานโยธาได้มีการออกแบบการปรับปรุงภูมิทัศน์ตลอดแนวสองฝั่งคลองและการก่อสร้างทางเดินริมคลองเพิ่มเติมสำนักงานรกรบายน้ำได้มีการปรับปรุงและการก่อสร้างเขื่อนอลอคลสลคลองบางลำพูความยาว60เมตรซ่อมแซมผนังลายอิดความยาว15เมตร แล้วก็มีการติดตั้งปันไดเหล็กนะครับจำนวน30แห่งรวมทั้งมีการพัฒนาระบบระบายน้ำพื้นที่เขตชั้นในออกสู่แม่น้ำเจ้าพยาด้วยนะครับปัจจุบันผลงานการก่อสร้างก็มีความคืบหน้าไปกว่า45%คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนกรกฎาคมปี65นี้สำนักงานจราจรและขนส่งศึกษาถึงแนวทางการเดินเรือไฟฟ้าในคลองสำนักงานเขตพระนครร่วมกับสำนักงานเขตดุสิตบำรุงรักษาต้นไม้ตัดแต่งกิ่งไม้และกำจัดวัชพืชริมคลองทำความสะอาดและจัดเก็บขยะตรวจสอบทางเท้าสายไฟฟ้า สายสื่อสารฝั่งท้งสร้างความเข้าใจและขอความร่วมมือประชาชนงดตั้งวางสิ่งของและสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำริมคลองจัดระเบียบผู้ค้าและสถานประกอบการรณรงค์ไม่ทิ้งขยะบุญฝอยไม่ปล่อยน้ําเสียลงคลองเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมและคุณภาพน้ําในคลองให้อยู่ในสภาพดียกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนริมฝั่งคลองโดยมีคลององอ่างเป็นต้นแบบเมื่อมีการปรับปรุงพื้นทัศคลองบางลําพูแล้วเสร็จจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่รอบเกาะรัตนโก,กสินทร์สร้างรายได้และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมน ชนริมคลองตลอดจนเชื่อมต่อการเดินทางและการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิองอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมของเขตพระนครอาทิป้อมมหาการป้อมพระสุเมน พิพิธภัณฑ์บางลำพูและสวนสันติชัยปราการเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ทางด้านนายสังชัยบุญมารองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนาย,ยเฉลิมพลโชคนุชิตรองประลัดกรุงเทพมหานครพร้อมกับคณะผู้บริหารของกรุงเทพมหานครและสํานักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวและก็สำนักงานเขตทุ่งครุนะฮะก็ได้ลงเรือตรวจเยี่ยมที่พื้นที่คลองบางมดนะฮะเพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจการท่องเที่ยวชุมชนโดยได้แวะเยี่ยมชมสถานที่สาคัญตลอดแนวคลองพร้อมทั้งได้มีการตรวจเยี่ยมพื้นที่ชุมชนแล้วก็ผู้ประกอบการ ในพื้นที่ด้วยนะครับสำหรับไฮไลท์ ight, สําคัญในการท่องเที่ยวย่านบางมดคุณผู้ชมได้แก่หนึ่งวัดพุทธบูชาวัดที่สวยงามริมคลองบางมดศูนย์รวมความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่นมัสาการรูปเหมือนหลวงปู่ม,มั่นองคใหญ่กราบพระพุทธชินราชจ,จำลองชื่นชมความงามของพระมหาธาตุเจดีสีพุทธบูชามีจุดล่องเรือเส้นทางเดินเรือ,อริบคลองนะฮะแล้วก็ผู้ชมธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตชุมชน 2. วัดหลวงพ่อโอภาสี สาสารเจ้าแม่ทับทิมสารเจ้าแม่แบบจีนไหหลำนะครับอายุกว่า100ปีที่ประดิษฐานองค์เจ้าแม่ทับทิมเทพิดาแห่งท้องทะเลพร้อมเทพองค์สําคัญที่ชาวไทยเชื้อสายจีนในกลองบางมดและทั่วประเทศนั้นเลื่อมใส 4. มัสยิดนูรุนหุดามัสยิดเก่าที่บอกเรื่องราวความผูกพันฉันเคือญาติพี่น้องกับชาวมุสลิม ตัวมัสยิดสร้างจากไม้สักทองอายุกว่า100ปีที่รื้อมาจากสุราเก่าย่านถนนตก 5. สวนทนบุรีรมสวนสาธารณะของชาวบางมดสัมผัสกับบรรยากาศความสวยงามริมคลองที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นร่องสวนเดิมไว้อย่างลงตัวนะครับชมวิวจากศาลาใหญ่นะครับเพลินตาเพลินใจกับแมกไม้ ai, นานาพันธ์มีกิจกรรมมากมายให้เลือกสรรสำหรับผู้รักสุขภาพ 6. สวนส้มบางมดนะครับศึกษาสวนส้มเชิงอนรุรักษ์ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงที่สวนผู้ใหญ่ชาติแล้วก็สวนคุณลุงสมจิตนะครับรวมถึงมีการเรียนรู้แนวคิดการปลูกส้มเชิงสัญ,ญลักษณ์ในชุมชนด้วยและ7ตลาดมดตะนอยนะครับตลาดวิถีชีวิตชุมชนที่จัดขึ้นเพียงเดือนละหนึ่งครั้งให้คุณนั้นได้ดื่มด่ำกับสเสน่ห์ของชีวิตชาวสวนรริ่มของบางมดอย่างใกล้ชิดนะครับชมตลาดเพลิดเพลินไปกับสินค้าจากชุมชนแล้วก็มีอาหารฮาลาสนะครับแล้วยังมีกิจกรรมทํางาน รพร้อมกับล่องเรือชมสวนลุยอเมซอนแห่งคลองบางมดด้วยนะฮะนอกจากนี้ผู้ที่สนใจในเรื่องของการกิจกรรมปั่นจักรยานริมคลองบางมดก็ยังสามารถที่จะปั่นจักรยานวิ่งหรือว่าเดินออกกาลังกายสามารถทํากิจกรรมได้ตั้งแต่ศาลเจ้าแม่ทับนางซอยประชาอุทิศ76ถึงโรงเรียนบางมด ซึ่งก็ตลอดริมคลองนั้นก็จะมีทางเดินเรียบคลองยาวตลอดเส้นทางนะฮะอีกทั้งบริเวณคลองรางโพบนซึ่งเป็นคลองต่อเชื่อมกับคลองบางมดก็ยังมีการเปิดให้เช่าเรือคายักด้วยนะฮะในการที่จะพายเรือในคลองดังกล่าวอีกด้วยถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมทางเลือกสําหรับนะักท่องเที่ยวที่ต้องการจะมาเที่ยวแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับโดยผู้ที่สนใจที่จะมาท่องเที่ยวชมธรรมชาติบริเวณคลองบางมดก็สามารถติดต่อสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลเส้นทางการท่องเที่ยวหรือว่าการเช่าเรือ เื่อไปเที่ยวได้ที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนแล้วก็สวัสดิการสังคมที่สำนักงานเขตทุ่งครุนะฮะหมายเลขโทรศัพท02์024644391หรือว่าที่เพจเที่ยวคลองต้องลองเที่ยวนะฮะโทร0869892888นั่นเองครับ ถือว่าเป็นการพัฒนานะฮะแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนริมคลองโดยเฉพาะที่คลองบางมดเนี่ยเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเรือที่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมไม่ขนพาดเลยมีหลากหลายกิจกรรมที่น่าสนใจที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้ท่องเที่ยวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งการปั่นจักรยานหรือว่าการพายเรือคายักนี่ก็จะมีเส้นทางแบบนี้ริมคลองที่ทาสีแล้วก็มีเราสะพานสวยๆสีเขียวแบบนี้นะฮะการตกด้วยให้คุณผู้ชมนั้นได้ออกกําลังกายกันนะฮะปั่นจักรยานก็ หรือว่าเดินริมคลองก็ดีก็จะเป็นไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามนะก็เชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถไปเที่ยวกันได้เพราะว่าในส่วนของโครงการพัฒนาแม่น้ำล,ำ,ลำคลองในพื้นที่ของกรุงเทพมหาคนครก็เป็นโครงการที่จะผลักดันในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจรากฐานของชุมชนวิถีชีวิตอัตลักษณ์ต่างๆนะครับเพื่อน,นํามาเป็นนโยบายเป็นอีกหนึ่งมิติที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าไปท่องเที่ยวในชุมชนริมคลองนั่นเองครับ